ทุกครั้งที่เราซื้อของใส่บาตร ทำบุญปล่อยสัตว์นะ ปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ดิฉันจะนำเงินที่ลูกให้ไปรวมกับเงินของดิฉันโดยนำเงินของลูกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราซื้อนะ เรียนถามว่าลูกๆจะได้บุญจากการทำบุญดังกล่าวด้วยหรือไม่ ก็เล่าให้เขาฟังนะคือไม่ต้องไปคิดว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะบอกว่าเนี่ยเอาเงินส่วนหนึ่งที่ลูกให้แม่มาเนี่ยไปทำบุญนะแล้วรู้สึกชื่นใจมากเลยเนี่ยเป็นเงินของลูกนะเรา คลอดลูกมาเนี่ยแล้ววันหนึ่งเด็กที่เคยเป็นเลือดเนื้อเชื้อเชื้อไขของเราตัวเล็กๆตัวแค่นะตีนแค่ เท่าฝาหอยเนี่ยวันหนึ่งเขาสามารถหาเงินมาให้เราได้แล้วเราก็เอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งนะไปทำบุญทำกุศลเล่าให้เขาฟังเอาความปลื้มที่อยู่ในใจของเราไปฝากเขา ให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้สัมผัสให้เขาได้ยิน เขาจะเกิดความปีติปราโมทย์เขาจะเกิดความรู้สึกปลื้มปรีดาที่ตัวเองเลี้ยงตัวรอดไม่พอยังสามารถที่จะเจียดเอาส่วนหนึ่งนะมาให้แม่ได้ทำบุญ มาให้แม่ได้มีความสว่างมาให้แม่ได้สร้างที่พึ่ง ที่แท้จริงของตัวเองไว้ด้วย นะถ้าหากว่าลูกได้รับรู้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากี่เท่าไหร่หรอกนะมันเป็นเรื่องที่ว่าใจเขาเนี่ยบางทีเนี่ยจะเกินเราซะอีก เพราะว่า พอเขารู้ว่านั่นเป็นเงินของเขาเขามีส่วนที่จะทำให้แม่ได้ทำบุญตามตามประสงค์นะแล้วก็มีส่วนให้แม่ได้สร้างที่พึ่งที่แท้จริงให้กับตัวเอง ไม่มีลูกคนไหนแหละที่จะไม่ปลื้ม นะและความปลื้มนั่นแหละ มันยิ่งกว่าที่เราทำบุญซะอีกนะครับ ข้อสองถามว่าเวลา